คลิปนี้พาเพื่อนๆมาดูเมนูของหวานตุรกีที่อิงรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็อยากแนะนำค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่า künefe หากออกเสียงผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ künefe ถือเป็นอีกหนึ่งขนมหวานชื่อดังของประเทศตุรกีเลยค่ะ ขนมชนิดนี้มักจะนิยมเสิร์ฟมาในถาดสแตนเลสแบบนี้นะคะ เนื่องจากขนมชนิดนี้จะให้อร่อยจะต้องเสิร์ฟมาในขณะที่ขนมกำลังร้อนอยู่ค่ะ künefe หน้าตาของเขาเวลาเสิร์ฟออกมาจะอยู่ในลักษณะที่เป็นทรงกลมแบบนี้ มีลักษณะสีเหลืองทองของแป้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ว่าเขาทำจากแป้งอะไร ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเส้นฝอยๆ เส้นสั้นๆ มีรสชาติกรอบๆ สอดไส้ชีสตรงกลางแล้วราดด้วยน้ำเชื่อมฉ่ำๆ และปิดท้ายด้วยการโรยหน้าด้วยถั่วพิสทาชิโอสีเขียวๆ อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิป หน้าตาที่ออกมาของ künefe ก็มีความสวยงามชวนให้น่าลิ้มลอง รสชาติของเขาอธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะคะ แต่ยังรู้สึกว่ามันจะมีความหวานมันนัว มันจะมีความกรอบของตัวเส้นแป้ง มีความนัวของชีสนุ่มๆหนึบๆ ซึ่งบางร้านนะคะ จะบอกว่าเวลาเสิร์ฟออกมาที่แบบร้อนจัดมากๆอะค่ะ มันจะมีความยืดของชีสที่แบบฟินมากๆเลยนะ แต่อันนี้ชีสมันไม่ยืดแล้วนะคะ ชีสจะมีความเกาะตัวกันแล้วค่ะ เวลาตักกินเข้าปากด้วยกันนะคะ ทั้งตัวแป้งชีสน้ำเชื่อมแล้วก็ถั่วพิสทาชิโอ มันทำให้มีรสชาติที่มีความหวานมันนัว อร่อยกลมกล่อมแบบลงตัวพอดี มันไม่มีความรู้สึกที่แบบมีรสชาติอะไรที่มันโดดเกินไปอะค่ะ แต่ขอวงเล็บว่าเป็นสัมผัสส่วนตัวของลิ้นอิงเท่านั้นนะคะ หากใครเคยทานแล้วรู้สึกว่ารสชาติเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้ค่ะ คนตุรกีจะนิยมทาน künefe คู่กับชาตุรกีหรือไม่ก็ไอศครีมค่ะ ราคา künefe จานนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบตุรกีลีราหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะราคาประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท หากใครมีโอกาสได้มาเที่ยวประเทศตุรกีก็ลองหาทานกันดูนะคะ ทุกคนอาจจะอร่อยถูกใจเหมือนอิงก็ได้ค่ะ